เรียนแค่ครั้งละแค่ประมาณครึ่งวันไม่สามารถตอบโจทย์ได้หรอกว่าวันนั้นวิศวะทั้ง 4 ปีการศึกษาน้องจะเรียนอะไร แต่วัตถุประสงค์หลักคืออยากให้ตอบตัวเองว่าสายวิศวะ 5 สายเนี้ยมันใช่ตัวเองไหมนะคะ
อยากให้บรรยากาศเป็นแบบสบายๆ เพราะว่าการเรียนของเราทั้งหมด 5 ครั้ง ดูเหมือนน้อย แต่ว่าเป็นระยะเวลาเป็นเดือนเหมือนกัน ก็อยากให้ได้เพื่อนนะคะ
มีสัตวแพทย์เภสัชอะไรไม่มีใช่ไหมมีแค่หมอกับวิศวะเนาะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำได้เดี๋ยวทำได้ อุ้มผิดเนาะอุ้มผิดเอาใหม่เอาใหม่เตรียมมือเตรียมมือ มือซ้ายเป็นโรคสะดือเป็นอะไร ที่ไหนสามความหมายของชื่อคืออะไร ให้เวลา1 นาทีเริ่มค่ะ
สิ่งที่คุณเลือกในวันนี้จะส่งผลต่อชีวิตของคุณไปอีก 40 ปีครับ 40 ปี เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสดีที่คุณได้มานั่ง แล้วก็ถามตัวเองว่าฉันชอบมันจริงๆไหม
เราจะใช้วิธีวัดนำไฟฟ้าวัดการนำไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเกลือมันมีไอออนถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดความเข้มข้นสูง เขาก็จะต้องมีการนำไฟฟ้าสูง
นะครับอย่างภรรยาอาจารย์เนี่ยก็เรียนมาทั้งเป็น specialist ENT หมอคอจมูก แล้วก็เว้นไว้ปี2ปี แล้วก็มาเรียน sub board เป็นหมอศัลยหมอที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ เป็นผู้เชี่ยวชาญการนอนหลับนะครับ เพราะฉะนั้นเราเรียนทั้งหมดกี่ปีเนี่ย ในช่วงระหว่างนี้แหละ29 26ถึง29 32นี่แหละช่วงเนี้ยช่วงนี้จะเป็นช่วงใช้การใช้ชีวิตนะครับ ช่วงที่เราจะเหมือนกับจะแต่งงานจะมีครอบครัวอะไร
ต้อง refer เข้า ICU อยู่แล้ว มันมีทั้งน้ำมีทั้ง สาร ต่างๆ
วิศวะต่างๆที่เราตั้งใจจะเรียนเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะ โยงหากันได้หมด
เรื่องของ วิศวกรรมเครื่องกลกับในระบบของไฟฟ้ารถยนต์ตรงนี้เนี่ยนะครับของเราก็มีการพัฒนาในเรื่องของระบบไฟฟ้ารถยนต์ขึ้นไปเรื่อยๆ
ตัวนี้มันจะเล็กกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะขับเคลื่อนล้อโดยตรง ตัวนี้ทำหน้าที่ปั่นไฟ มันเป็นมอเตอร์เมื่อมีไฟปั่นเข้าไป มันจะเป็น generator เมื่อ ไม่มีไฟเข้า
เท่าไหร่มันถึงเย็น เท่าไหร่มันถึงไม่เย็น เขามีหน้าที่ออกแบบ แล้วก็รับผิดชอบนะครับ ถ้าทุกคน ร่วมมือกันไม่ทะเลาะกัน งานก็จะสำเร็จ
หลังจากที่ผมได้มาศึกษาที่ TEN GEN นะครับ รู้สึกว่า ผมอะสนใจเรื่องวิศวะคอมพิวเตอร์เป็นหลักเลยนะครับ ผมทำให้ผมอะครับมีความมั่นใจมากขึ้นในการเขียนโค้ด แล้วก็อยากจะสานต่อครับเพื่อการเขียนโค้ดในอนาคตต่างๆนะครับ เรื่องการทำ AI แล้วก็หานวัตกรรมใหม่ๆนะครับ
ชื่อต้นน้ำครับ มาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา ผมสนใจที่จะเรียนวิศวะคอม เพราะว่ามีความชอบในด้านการเขียนโปรแกรมและคอมพิวเตอร์ครับ การที่ผมมาเรียนที่ TEN GEN นะครับทำให้ผมมีความมั่นใจหรือว่าคิดถูกที่จะได้เลือกเรียนสายนี้มากเลยครับ
Hello, my name is Vita Yakos and I go to Rugby School Thailand. And today I'm at TEN GEN Thammasat for engineering. And I wasn't originally interested in engineering, but since my parents did it, my dad used to do it, I was like, well, why not, right? Try it out. And I came and we've learned different things. I've learned about all about engineering that I didn't know before. And I'm so happy that I did because, at first I was like, what do engineers do? But now I'm like, oh, I know now. And it's actually very interesting how they use innovation, solving problems. It's so interesting. So I think I'm really interested in chemical engineering and mechanical engineering specifically. So learning more about that just gave me a whole new opportunity. And it's made my parents very proud. So yeah, thank you.
จะกว้างไปแคบกว้างๆคือ เรื่องเนี้ย
Groove คือร่องเล็กๆที่อยู่บนด้านบดเคี้ยวของฟันนะคะ เก่งมากเลยช้าๆ
อันนี้เรียกว่า apex เนาะ apex มันจะชี้ไปทางฝั่งซ้าย แล้วก็ภาพเนี้ยเกิดจากการที่เราเอา transducer ตัดตามแนวที่ยาวที่สุดก็คือลากอย่างเงี้ยมาก่อนตรงเนี้ยก็คือ right ventricle อยู่ตรงนี้
เราสามารถที่จะจ่ายยาสมุนไพรภายใต้ยาเส้นของคุณหมอได้นะคะ
หายใจเข้าลึกๆไม่ อย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยไม่เจ็บหรอกเพราะว่าอันนี้อาจารย์ดูดไม่แรง ใช่ เนี่ย
ผมอยากจะมาค้นหาตัวเองครับว่าเราชอบในคณะแพทย์จริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็ได้มาดูครับว่าเป็นบรรยากาศยังไงได้ดูบรรยากาศของโรงพยาบาล ได้ชมโรงพยาบาล แล้วก็ได้ลองผ่าอาจารย์ใหญ่ครับได้ลองศึกษาอนาโตมีของร่างกายมนุษย์ แล้วก็มาดูว่าเราชอบในสิ่งนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เพื่อให้เราสามารถไปต่อยอดในการทำอาชีพของเราได้จริง ๆ ครับ
สิ่งที่หนูชอบนะคะในโปรแกรมนี้ค่ะ ก็คือผ่าอาจารย์ใหญ่เช่นกันค่ะ ก็คือ Gross Anatomy นะคะ ถือว่าเป็นบททดสอบอีกบททดสอบหนึ่งค่ะ ในการเป็นแพทย์ว่าเราสามารถทนกับกลิ่นฟอร์มาลีนได้ไหมค่ะ เพราะว่าเราต้องเผชิญกับกลิ่นนี้ทุกวันค่ะ นอกไปจากนี้นะคะ การผ่าอาจารย์ใหญ่ค่ะ เราสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้นะคะ ไปปรับใช้ค่ะ ให้ มีประสิทธิภาพในการรักษาที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ายธรรมศาสตร์รุ่น MED รุ่นที่ 6 นะครับ มีประโยชน์กับผมมากจริงๆ เพราะเขาทำให้ผมได้เห็นแง่มุมต่างๆของแผนกต่างๆ ในโรงพยาบาล สมัยก่อนผมรู้แค่ว่าผมอยากเป็นแพทย์ แต่แพทย์ไม่ได้มีแค่แผนกเดียวครับ การที่ผมมาได้ค่ายนี้ทำให้ผมตัดสินใจเลือกแผนกที่ผมชอบได้ครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆ
ทุกคนมาร่วมโครงการ MED
เพื่อมาค้นพบตัวเองในสายอาชีพตัวเองชอบครับ
อยู่ระหว่างการ develop เนี่ยเราก็อยากจะใส่access อย่างอื่นด้วยให้มันครบในแอปเดียวที่ไม่ใช่อยู่แค่คิวมันจะได้แบบ reduce numbers of population จริงๆอะค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัยนะครับก็คือ 1. ได้แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ อย่างต่อไปแบตเตอรี่ใช้ได้นานมากขึ้น
สั้นๆเลยเราจะได้ทำงานกันในอนาคตอยากได้อะไรบอกวิศวะ เราเป็นหมอเราด้าน specialize ของเราไปเลย ด้าน AI อยากได้ให้แบบเดินเข้ามาปั๊บไปห้องนั้นตรงนี้นี่วิศวะฝั่งนี้18คนดูหน้าไว้เลยได้นะจ๊ะ